หรับคาร์โบไฮเดรตนะครับเป็นพลังงานหลักเลยก็ว่าได้นะครับแต่หลายๆคนเนี่ยก็ไม่ให้ความสำคัญนะครับตัดหมู่นี้ออกไปเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้แต่หารู้ไหมครับว่าการที่เราไม่ทานคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันจะทำให้ผลเสียต่อมาก็คืออาจทำให้เราเนี่ยเหนื่อยง่ายเพลียง่ายนะครับโดยเฉพาะสมองเนี่ยใช้น้ำตาลกลูโคสไปเลี้ยงนะครับถ้าไม่มีพลังงานจากกลูโคสนะครับจะทำให้สมองตื้อหงุดหงิดง่ายและถ้าเกิดว่าเราไม่กินแป้งเป็นเวลานานๆนะครับสมองจะสั่งให้ร่างกายเนี่ยดึงน้ำตาลที่เก็บไว้ในตับและกล้ามเนื้อออกมาใช้ครับผมซึ่งร่างกายนะครับก็จะสลายกล้ามเนื้อออกนะครับน้ำหนักก็จะลดลงได้จริงครับแต่ส่วนที่ลดออกไปเนี่ยก็คือกล้ามเนื้อนั่นเองครับ แป้งไม่ใช่ผู้ร้ายครับหากแต่เราต้องเลือกแป้งที่ดีและกินในปริมาณที่เหมาะสมครับ